ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูผาม่าน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานการขยายผล การพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ การเรียนการสอนในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เน้นให้ส่งเสริมผู้เรียน ให้เรียนรู้อย่างมีความหมาย มีบทบาทในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นโดยครูผู้สอนลดบทบาทการสอนด้วยการบอกเล่า การให้ข้อมูลความรู้แก่ผู้เรียนโดยตรง ไปเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ และส่งเสริมกิจกรรมที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติกิจกรรมอย่างหลากหลาย โดยครูผู้สอนต้องเป็นผู้มีส่วนร่วม จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ตลอดเวลา ที่เรียกว่าการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการดังกล่าว ทำให้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และให้มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นที่กระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จึงได้มีการจัดโครงการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับครูกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูผาม่าน มีผู้เข้าร่วมโครงการได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูหนึ่งคน และครูกศน.ตำบล ห้า คน และในวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ผ่านการเข้าร่วมโครงการ ได้นำทักษะความรู้ที่ได้มาขยายผล เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอนในสถานศึกษา โดยมีการจัดกิจกรรมขยายผล โครงการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับครูกศน.อำเภอภูผาม่าน ซึ่งมีข้าราชการครู และครูกศน.ตำบล ที่ผ่านการเข้าร่วมโครงการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ขยายผลให้กับครูศูนย์การเรียนชุมชน เพื่อนำไปพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ
คอควาย เรื่องไม่ได้เลยเนาะ ก็เมื่อกี้ที่ครูเทียบให้ดูเอาเมื่อกี้เพื่อนอธิบายได้ เพื่อนตอบข้อนี้เพราะเพื่อนอธิบายได้ว่า เพื่อนแยกออกมาว่าหนึ่งเมตรเนี่ยเพื่อนคิดเป็นร้อยเซนติเมตรแล้วเพื่อนมันคิดว่าห้าสิบเมตรเป็นหนึ่งพันแต่เพื่อนยังไม่ได้คิดตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เพื่อนตอบเราอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมองแค่ว่าตรงเนี้ยเป็นหนึ่งเหมือนหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็คือหนึ่งเมตร เพื่อนมองแค่หนึ่งเมตรบางคนเริ่มได้ เออ อ่ะลองเปลี่ยน เดี๋ยวดู อ่า เปลี่ยน จับให้ถูกนะ เปลี่ยน เริ่มได้หรือยังเออ
นายสมยศบ้องกลาง
อ่าเริ่มได้
อยู่บ้านพี่เตยครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเกมครับ เรื่องที่เรียนรู้ด้วยตนเองวิชาช่างกลเพราะอะไรถึงอยากเรียนรู้ด้วยมือเพราะได้เรียนรู้โดยการดูและทำจึงสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองง่ายๆไม่ต้องมีใครมาบังคับ
เพราะเหตุใดการพัฒนาอาชีพจึงมีความสำคัญ ใช่ไหมเหมือนที่ครูเกริ่นตอนเข้าเรื่องน่ะว่าอาชีพน่ะมันมีความสำคัญยังไงใช่ไหม
โอ้ ใช่ครับ
มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตวิถีชีวิตคืออะไร อธิบายให้ครูฟังหน่อย
วิถีชีวิตเราก็ วิถีชีวิตก็เหมือนคนเราเนี่ย
คนเราคนเราทำอะไร
ก็ ปลูกผักปลูกหญ้าวิถีชีวิต
วิถีชีวิตก็เริ่มตั้งแต่ตื่นนอน
ใช่ครับแปรงฟันหน้าแปรงฟัน
จนถึงเออ
การใช้ชีวิตประจำวัน
เออเริ่มจากตื่นนอนจนเข้านอนนี่คือวิถีชีวิตของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะต่างคนต่างแตกต่างกันไปวิถีชีวิตแต่ละคนเนาะ แล้วแต่สาขาอาชีพ ทำยังไงออกมา
สวัสดีครับ ผมนายเพชรรัตน์ ยมพุก วันนี้ มาอภิปราย
มานำเสนอ
จะมานำเสนอ ความหมายของการวิจัย
การนำเสนอให้สบตาผู้ฟังนะ
ครับ
ผู้ที่นั่งฟังให้สบตาไปทีละคนหรือว่ากวาดสายตาไปคนนี้คนนี้คนนี้มันจะมันจะไม่ประมาท
สวัสดีครับ
จริง
ผมนายเพชรรัตน์ ยมพุก วันนี้จะมานำเสนอ ความหมาย ของการวิจัย การวิจัยหมายถึงกระบวนการคือข้อเท็จจริง ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือเรื่องที่เกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ เป็นการค้นหาความรู้ใหม่ๆ อย่างมีระบบระเบียบ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่แน่นอน เพื่อให้ความรู้ เรื่องราวที่ถือได้
จบแล้วทีนี้ก่อนนะครับถามความคิดเห็นของเพื่อนๆว่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีอะไรสงสัยที่อยาก ถามนะครับตามที่กล่าวมา แล้วก็ค่อยว่ากับผม ก็ขอจบการนำเสนอแล้วเรื่องนี้
ตอบเรื่องตอบก็ได้ครับผม
ตอบไม่ได้ก็บอกว่าตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปค้นคว้าหามาใหม่นะครับหามาให้ทีหลังนะครับ
ไม่มีท่านใด ที่สงสัยก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับ เออดี อ่าคนที่นั่งดูก็พูดจบก็ตบมือ เออ ต่อไป
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอมรรัตน์เถิดโยธา วันนี้จะมานำเสนอ ให้อธิบายความหมายของการวิจัย การดำเนินชีวิตของ คนในสังคมมีความสัมพันธ์เพื่อ ให้เกิดวิทยาการใหม่ๆ
แค่นี้ใช่ไหมครับเอาต่อไปก็มีเพื่อนๆหรือท่านใดสนใจจะถามอะไรไหมคะ สงสัยอะไรไหมก็ว่าไป พูดพูดพูดสิครับ อ่า
เพื่อนๆมีอะไรสงสัยไหมคะ
ครับเพื่อนๆมีอะไรสงสัยหรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาคนนั่งอยู่ทำไงเออ
ผ่านไปแล้วสามสิบนาทีนักศึกษาทำเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วโอ้ยเสียงดังหน่อยเชียวเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วอ่าทีนี้คุณครูนะคะขอตัวแทนชายตัวแทนหญิงนะคะ หนึ่งคนนะคะหญิงหนึ่งคนชายหนึ่งคนโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะอ่ะไหนคะผู้ชายคนไหนเอ่ย
สวัสดีครับ
อ่ะพี่เซฟนะคะพี่เซฟแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยค่ะเพราะว่าเพื่อนๆก็ยังไม่รู้จักเรา
สวัสดีครับผมนายดุสิตบุตรสอนครับระดับชั้นมปลายนะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปเรื่องของจักรยานยนต์เรื่องใส่หมวกกันน็อกนะครับ เอ่อข้อหนึ่งที่ ต้องสรุป สรุปเป็นข้อไหมครับ
เป็นบทความค่ะเป็นเป็นข้อก็ได้ค่ะ
อ๋อบทความ อ๋อ
ตามตามที่เราถนัดและสะดวกนะคะ
เอ่อข้อหนึ่งที่ผม ใส่หมวกกันน็อกก็ ขี่ ความเพื่อความปลอดภัยเพื่อเดินทางทางไกลส่วนมากผมชอบออกทริปก็ต้องใส่หมวกกันน็อกป้องกันตัวเอง แล้วก็ ใส่ <laughs> นึกไม่ออกครับ
นึกไม่ออก ใส่ไปไหน
ใส่ไปแบบซื้อของทำซื้อของทำกับข้าวไป
ยายไปยายยายใช้ไปซื้อกับข้าว
ไปซื้อใช่ซื้อกับข้าว
อ๋อก็ใส่
ใส่
อ๋อ
ส่วนมากก็ไม่ใส่เท่าไหร่
แล้วเราเคยเกิดอุบัติเหตุไหมคะ
ก็เคยครับ
เคย อาการหนักไหม
ไม่ฮะก็แค่แบบ
อ๋อแผลถลอก
ถลอกนิดนึง
อ๋อ โอเค เพื่อนๆเห็นว่ายังไงคะ พอเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่างั้นครูขอตัวแทน ผู้หญิงหนึ่งคนค่ะตบมือให้เซฟหน่อยค่ะเพื่อนเราหน่อยค่ะ อ่ะเชิญค่ะเชิญสาวๆมาแล้วพิมมี่นะคะ พร้อมหรือยังลูกตื่นเต้น นี้
ตื่นเต้น
อ่าน้องอธิบายในเรียงความของตัวเองได้เลยค่ะ
แนะนำตัวก่อนนะ
อ่าแนะนำตัว ชื่ออะไร
ชื่อจุฑามาศ โตภูเขียว
ชื่ออะไรนะคะ
จุฑามาศ โตภูเขียว
จุธามาโตภูเขียวนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อเขตค่ะ
น้องแขกนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งพร้อมลูกเรือออกไปหาปลาตามทะเลเพื่อที่หาเลี้ยงครอบครัว เขาจะได้เขาออกไปหาปลาทุกเช้ามืดเพื่อเอามาให้ในครอบครัวได้กิน ถ้าไม่ไปหาก็จะไม่มีอะไรกิน ถึงจะลำบากก็ต้องออกไปหาปลาเพื่อครอบครัว ยอมเหนื่อยยอมเหนื่อยเพื่อครอบครัว เพื่อให้ครอบครัวได้มีกิน เพื่ออนาคตของลูกๆ ถ้าไม่มีเรือหาปลาก็ไม่สามารถออกไปหาปลาได้ ก็จะไม่มีปลามาให้ครอบครัวกิน เรือถึงจะเก่าแต่ก็สามารถออกไปหาปลาได้ เป็นอีกปัจจัยสำคัญในการทำงาน ไปสู่เป้าหมาย เช่น ปีนเขาแบ่ง แต่ละครั้งที่ออกไปหาปลา ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง และก่อนที่จะออกไป ก็จะเตรียมเสบียง น้ำดื่ม น้ำมัน และจำนวนลูกเรือให้พร้อมเหมาะสมกับการออกทะเลไปในแต่ละรอบค่ะ
ค่ะอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย
อ๋อทำไมเขาที่ตบดังจังเลยอ่ะ
อ้าวมีการตบอิจฉากันด้วยอ่านะคะ ตามที่คุณครูนะคะ ฟังมานี้นะคะ เป็นบทความนะคะอ่าเกี่ยวกับอาชีพของน้องด้วย แต่น้องผู้ชายจะอธิบายเกี่ยวกับอะไร
หมด
การสวมหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็ส่วนน้องแขกน้องคิมมี่นะคะ ก็จะอธิบายในเกี่ยวกับการออกเรือหาปลานะคะ
ใช่
ทีนี้เรามาต่อที่การอ่านได้เลยนะคะ ใครพร้อมแล้วยกมือเลยนะคะ การอ่านบทความแล้วก็การอ่านคำนะคะ เพื่ออการสละสลวย คุณครูจะค่อยๆฟังทีละคน หรือเราจะอ่านพร้อมกันคะ
พร้อมกัน
อ่านพร้อมกันนะคะ เอาไงดี คุณครูจะแยกส่วนประสาทได้ไหม ได้ คุณครูยอมทุกอย่าง
วันนี้เรามาเรียนเรื่อง ระบบการทำงานของร่างกาย อ่า เอาในร่างกายของเรามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีหู
มีหู
มีหู <laughs> มีตา
มีดัง
มีดัง อ่า มีปาก
อ่า
ปาก ปากของเราเป็นระบบการทำงานอะไร ถ้าเวลาเราเคี้ยวข้าวเคี้ยวข้าวแล้วทีนี้กลืนลงคอแล้วไปที่ไหน ไปที่ไหนก่อน ไปกระไปกระเพาะไหม ไปกระเพาะค่ะเนี่ยคือระบบการทำงานของร่างกายอันนี้คือเป็นการระบบระบบที่ครูจะพูดถึงนี่คือเป็นระบบการย่อยอาหารนะคะเวลาที่เราเคี้ยวข้าวกลืนข้าวลงไปนะคะก็จะผ่านลำคอผ่านลำคอไปที่กระเพาะนะคะกระเพาะของเราก็จะมีการหลั่งเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารนะคะแล้วทำไมทำไมเราถึงต้องเคี้ยวข้าวก่อน เป็นการอะไร เป็นการย่อยอาหาร ครั้งแรกก่อนนะคะเพื่อจะให้มีชิ้นเล็กลงนะคะพอเป็นชิ้นเล็กลงในการกลืนลงคอไปจะได้ไม่ติดคอนะคะแล้วก็ยังช่วยให้กระเพาะเรานะคะสามารถย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะในอพอถึงระบบการย่อยอาหารแล้วในผิวหนังของเรา เป็นระบบไหม เป็นอ่ะผิวหนังเรามีกี่ชั้น กี่ชั้นคะ หนังอะไรนะที่เขาเรียกหนังที่ไม่มีพ่อมีแม่เรียกว่าอะไร หนังอะไรนะ คือคนไม่มีพ่อมีแม่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หนังอะไรนะ หนังกำพร้าไหมเออชั้นแรกของเราผิวหนังของเรานะคะจะเป็นหนังกำพร้าเนาะ ชั้นที่สองเป็นหนังอะไร หนังอะไรที่ไม่เทียม หนัง คุณนักเรียนไม่มีปฏิกิริยากับคุณเลยหนังอะไรที่ไม่เทียมเหรอ หนังอะไรที่ไม่เทียม หนังแท้เหรอหนังแท้เออจำได้หรือยังเอาใหม่ผิวระบบผิวหนังของเรามีอยู่ มีกี่ชั้นนะ สอง ค่ะอ่าชั้นแรกว่าอะไรหนังอะไรนะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่ครูอุ้มจะสอนเนาะที่จริงมันเป็นเรื่องของสสารนะคะสสารก็คือมันมีอยู่สามสถานะนะคะทุกคนครูอุ้มจะยกตัวอย่างง่ายๆทุกทุกคนเห็นน้ำแข็งไหม
น้ำแข็ง
อ่าน้ำแข็งนี้คือสถานะเป็นของแข็งนะคะเออแต่ถ้าเราหลอมละลายหลอมละลายด้วยความร้อนก็คืออุณหภูมิที่หนึ่งร้อยองศาน้ำมันจะกลายเป็นอะไรเออน้ำแข็งจะกลายเป็นอะไรคะ
อืม ของเหลว
ของเหลวก็คือน้ำใช่ไหมคะน้ำก็คือของเหลวเนาะอันนี้คือสถานะของสสารเนาะแล้วถ้าถ้าอันนี้เป็นของแข็งแล้วก็มีของเหลวแล้วทีนี้อีกสถานะหนึ่งถ้าเวลาเราเอาน้ำน่ะไปต้มตัวเองเห็นไอมันขึ้นไหมตรงน้ำร้อนอ่ะตรงไอน้ำร้อนอ่ะ
ครับ ครับอืม
เออนั่นแหละอันนั้นเขาเรียกว่าแก๊สนะคะใช่มันจะมีสามสถานะของสสารคือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สก็คือให้นึกถึงง่ายๆเลยตัวเองนึกถึงน้ำแข็งก้อนเดียวนี่ตัวเองจำได้เลยก็คือน้ำแข็งนี่คือสถานะของแข็งนะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ของแข็งนะคะถ้ามันหลอมละลายด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศา
ครับ
มันจะกลายเป็นน้ำทันทีอะไร การเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ แล้วก็ให้จดบันทึก แล้วก็เดี๋ยวครูอุ้มจะให้รายงานว่านักเรียนเจออะไรนะคะ ให้ให้สังเกตเป็นลำดับขั้นเลยนะอ่าน้องเดียเทเลยก็ได้ เดี๋ยวเอาประมาณนี้นะจุดที่สาม ใช่ค่ะอย่างนั้นเลยลูก ไปดูได้แล้วว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เป็นอะไรยังไงนะคะ
ที่เป็นเดินเที่ยว
ใช่
ใน
นักวิจัย อ้าวน้ำแข็งหล่นเอาไม่ใช่น้ำแข็งก้อนนี้ ให้ให้สังเกตนะคะ สังเกตของตัวเองว่านักศึกษาเจออะไร
จากการนำเสนอกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูผาม่าน ได้ขับเคลื่อนนโยบายการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในการพัฒนาความรู้ ความสามารถของครูผู้สอน ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำไปสู่ผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง ในการนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่รับชมรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูผาม่าน